ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการมุมศรัทธานะคะเราก็ยังอยู่กับอาจารย์มนตรีและอาจารย์วีรชัยนะคะอาจารย์ในประเด็นชีวิตหลังความตายนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอ๊ะทางศาสนาเองเนี่ยในทางปฏิบัติในทางคำสอนนะคะถูกสอนไว้อย่างไรนะคะให้มีความเกรงกลัวต่อต่อชีวิตหลังความตายไว้อย่างไรนะคะกลับมาที่อาจารย์วีรชัยละกันค่ะ
ครับ ถ้าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ความตาย มีหลายคนก็กลัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ความตายเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว
ค่ะ
แต่ว่าการกลัวความตายเนี่ย มันน่ากลัวกว่า นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าเราได้ได้รู้และได้เข้าใจว่า
อืม ค่ะ
ความตายนั้นเป็นบันไดขั้นสุดท้าย
ค่ะ
ที่เราจะเดินไปสู่
อืม
ชีวิตที่ดีกว่า
ชีวิต อ่าค่ะอาจารย์
ใช่ไหมถ้าเราได้
ค่ะ
ได้มั่นใจในทางของตนเอง
ค่ะ
ที่กำลังเดินอยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเราจะจบชีวิต ทางโลก จบชีวิตทางสรีระของเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราได้มั่นใจ
ค่ะ
เรารู้แน่
ค่ะ
เราก็รู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำดังนั้น ในทางของศาสนาคริสต์เนี่ยเราจะสังเกตดูไหมเวลางาน พิธีไว้อาลัยเนี่ยจะมีร้องเพลง
ค่ะร้องเพลง
ใช่
<laughs> ค่ะอาจารย์
นะดังนั้น
ค่ะ
คือคือไม่ได้มองดู
อื
ความตายเป็นสิ่งที่โหดร้าย
ม น่ากลัว
น่ากลัวไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะใช
เพราะว่ามันเป็นแต่เพียงการแปรสภาพคล้ายๆกับ
่ อืม
ผีเสื้อ
อืมค่ะอาจารย์
มันออกมาจากดักแด้แล้วก็ออกมาเป็น
อ่า
ตัวผีเสื้อที่สวยงามอืม
คือพูดง่ายๆว่า หนอนตัวนั้นดักแด้ตัวนั้นหายไปไหนเขากลายไปเป็นผีเสื้อโบยบินไปแล้วเหมือนหนอนชีวิตหมดไปแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ หมดไปแล้วหมดไปแล้วมันก็จบลง
อืมค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ ดังนั้นเราก็ไม่ได้มองดูความตายเป็นสิ่งที่ น่ากลัว
ค่ะ
ดังนั้นผมจึงบอกว่า
แม่อาจารย์พูดอย่างนี้ก็รู้สึกว่าความตายเป็นสิ่งสวยงามเลยนะคะอาจารย์
ก็ถ้าเรารู้ว่าเราเราตายแล้วเราจะไปที่ไหนนี่ข้อที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้อง
ค่ะ
ดำเนินชีวิตยังไงนะหลักของคริสเตียนก็ต้องสอนว่า
ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า
อืมค่ะ
นะความเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า
ค่ะ
อย่างนั้นคำว่าบาปในหลักของศาสนาคริสต์เนี่ย
ค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
มี ความหมายลึกซึ้งเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือความหมายของคำว่าบาปเนี่ยในหลักของศาสนศาสตร์ของคริสเตียนหมายถึงว่า ไม่เป็นไปตามเป้า ไม่ถึงเป้า
อืมค่ะ
นั่นหมายความว่า เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ย พระองค์ได้มีเป้า
ค่ะ
สำหรับชีวิตว่า
อืม
ควรจะคิดยังไง
อ
ควรจะทำอย่างไร
ื ม ค่ะ
ควรปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไร
ค่ะ
ควรจะปฏิบัติต่อโลกที่ตนเองอยู่อย่างไรปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองอยู่
ค่ะ
ปฏิบัติต่อธรรมชาติ
อืม
ปฏิบัติต่อคนทั้งหลาย
ค่ะ
ควรจะปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
แต่หลังจากที่มนุษย์เนี่ยได้ทำบาปคือไม่เชื่อฟังพระเจ้า
ค่ะ
คือธรรมชาติภายในมนุษย์มันก็เปลี่ยนไป
อืม ค่ะอาจารย์
แต่เมื่อธรรมชาติในมนุษย์เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมีความสามารถหรือศักยภาพที่เป็นไปอย่างที่พระเจ้าต้องการจะให้เป็น
อืม
แต่นั้นมาตรฐานของพระเจ้าจึงเป็นมาตรฐานที่สูง
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราอาจจะอ้างว่าเราดีแล้ว
ค่ะ
พอสมควรแล้ว
ค่ะ
นั่นคือมาตรฐานของเรา
ค่ะ แค่เราคิดเอง
เราคิดเอง
ว่าเราดีว่าเราน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วแต่ยังไม่ใช่มาตรฐานที่พระเจ้าท่านวางเอาไว้ให้
ใช่ ใช่ ได้วางไว้ แต่นั้นคำว่าบาปจึงหมายถึงว่าไม่ถึงเป้าที่พระเจ้าต้องต้องการที่จะให้เป็น
อืม ค่ะ
แต่นั้นก็หลักของคริสเตียนจึงสอนว่ามนุษย์ทุกคน
นะคะ ค่ะ
ทำบาป
ค่ะ
และก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
อืม
คือว่า
ค่ะ
เราไม่อาจจะสะท้อนความงามของพระเจ้า พระสิริของพระเจ้า
ค่ะ
จากวิธีคิดของเรา
อืม ค่ะ
จากวิธีพูดของเรา จากวิธีการแสดงของเรา
ค่ะ
จากวิธีการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ต่อการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
นั้นก็ผลที่จะตามมา
อืม
เราก็จะต้องเก็บเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำไม่ดี
นะ
นะครับ ทำที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เราก็รับผลสองอย่างนะฮะอย่างหนึ่งก็คือในโลกเนี้ย
ค่ะอาจารย์ ในโลกที่เรายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้โลกโลกปัจจุบันนะพูดง่ายๆค่ะ
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าโลกก็จะก็ต้องรับส่วนหนึ่ง
ต้องรับ อือฮึ
อ่าต้องรับเพราะว่าเราหว่านอะไรลงไป
ค่ะ
เราก็ต้องเก็บเกี่ยวอย่างนั้นใช่ไหมครับอันนั้นเราก็ต้องรับ
สิ่งนั้น <laughs> ค่ะอาจารย์สอนเสมอ ค่ะ
แต่ว่าเราจะรับอีกอีกอีกเด้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็คือว่าหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ไปอยู่ในภูมิภพอันหนึ่งที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้
อื ม ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง
อืม
ที่พระเจ้าจะกำหนดให้มีการพิพากษาเราเรียกว่าพิพากษาโลก
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ในเวลานั้นคนทั้งหลายจะเป็นขึ้นมาจากความตาย
ค่ะ แล้วถูก
ทุกคนจะต้องให้การกับพระเจ้า
อ
ใครืพูดเท็จ
ม
ใครพูดจริง ใครดีจริง
ค่ะ
ใครดีไม่จริงวันนั้นนะครับ
ค่ะ ไม่ไม่สามารถจะโกหกแล้วได้แล้วนะวันนั้น
แต่ใน ไม่ได้ฮะ วันนั้นจะปรากฏอย่างชัดเลยจะแก้ตัวไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าใครนะครับอันนี้ก็เป็นหลัก
ค่ะ
ดังนั้นทำให้พวกเราเนี่ยจะต้องหนึ่งเราระวังตัว
ค่ะ
ในสิ่งที่เรากระทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
ดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า
ค่ะ
เพราะว่า เรามาจากพระเจ้าเราจะต้องเทิดพระเกียรติแด่พระเจ้าในการพูดในการทำในทาง
ค่ะ
ปฏิบัติ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของ ผลกรรมที่เราได้กระทำในปัจจุบันมันก็จะส่งผลมาให้กับ กับเรา
ค่ะ
งานของเราครอบครัวของเราประเทศของเรา และผลที่จะตามมาอีกก็คือว่าเบื้องปลายของชีวิตยังต้องไปเก็บเกี่ยว
ค่ะ
ผลแห่งความบาปอันนั้นดังนั้น
ใน
ถ้าเราเป็นคนฉลาดพอ
ค่ะ
เราก็ควรที่จะ
รีบปฏิบัติ
ปฏิบัติ ในสิ่งที่ถูกที่ควร
ใน ในกรอบของพระองค์
ในกรอบของของพระองค์เราอด
ค่ะ
นะครับตอนนี้ยอมลำบากตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะมีความสุขสบาย
ค่ะ
ชั่วนิจนิรันดร์ในอนาคตเราเลือกอนาคตอันนั้นมากกว่าที่จะเสวยสุข
นะ
ในในโลกปัจจุบันนะ
นะ เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่านะคะอาจารย์กลับมาที่อาจารย์มนตรีล่ะคะแล้วหลักศาสนาอิสลามนะคะสอนให้ปฏิบัติเตรียมตัวไว้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ตามหลักการของอิสลามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรา มีความเชื่อมั่นต่อพระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราต้องต้องชัดเจนตรงนี้ก่อน พระเจ้าของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนใดๆที่เราจินตนาการไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบที่เราเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น มาตรฐานที่พระผู้เป็นเจ้ากำหนดเนี่ย ทรงรู้ดีว่าเหมาะกับมนุษยชาติที่พระองค์ทรงสร้างมา
อืมค่ะ
ไม่มีอะไรยากเกินไป
ค่ะ
นะครับเราทำได้ ความยำเกรงตักวาต่อพระผู้เป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย
อืม
จะทำให้เรา ไม่กล้าที่จะทำบาป
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะสร้างสมบุญกุศลหรือว่าผลบุญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรามีความมีความกลัวเนี่ยนะฮะ ก็คือ สิ่งที่ศาสนาได้บอกว่าอิสลามได้บอกว่า ถ้าเราทำบาปในเรื่องนี้เราจะถูกลงโทษอย่างไรในหลุมฝังศพ
ลงโทษอ่า ค่ะ
แต่ในหลุมฝังศพเนี่ยมันก็ รอวัน ถูกลงโทษไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
อื ม
ถึงวันหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากำหนดว่าจะเป็นวันแห่งการฟื้นคืนชีพซึ่งเราเรียกวันกิยามะห์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกชีวิตจะ พวยพุ่งออกมาจากใต้พื้นดินหมดเลย
อื
มนุษย์เนี่ยนะฮะที่ตายไปแล้วกี่กี่ล้านปีก็แล้วแต่
ม ค่ะที่ตายไปแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ
แล้วก็จะมาอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
ทุกพฤติกรรมที่เราได้ทำเอาไว้
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักการที่ ต้องมีความเชื่อมั่นโดยเด็ดขาด
ค่ะ อื
นะฮะไม่ใช่เชื่อเล่นๆหรือว่าเป็นเรื่องจินตนาการเรื่องเล่าไม่ใช่
มค่ะ ต้องมีความเชื่อความศรัทธาจริงๆฝัง
ต้องฝังแน่นในในจิตสำนึกของคนที่เป็นมุสลิม
อืม ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา พยายามที่จะทำบาปน้อยที่สุดแต่นี้บางคนอาจจะมองว่า ก็ยังเห็นทำความชั่วกันอยู่
ยัง ยังมียังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ
นะครับ เพราะว่าเพราะว่า เรามีความศรัทธามั่นเนี่ยน้อยไป นะครับ
อืมค่ะ
หรือบางคนเนี่ยไม่ได้มีการปลูกฝัง
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราทำบาปเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ในหลุมฝังศพ แล้วก็ในวันโลกหน้า
อืม ค่ะ
นะครับ นั้นการรอคอยที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้องทำชีวิตที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยให้เป็นไปตามครรลองของอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
มีอันหนึ่งที่ผมอยากจะยกนะครับว่า
ค่ะอาจารย์
ในหลักการคัมภีร์พระพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยในซูเราะห์ วันอัส นะครับได้บอกไว้สี่ข้อเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน
ค่ะ อืม
นะครับอิสลามถือว่ามนุษย์ที่ประเสริฐไม่มีบาปเนี่ยคือท่านศาสดามุฮัมมัดท่านเดียว ส่วนมนุษย์ทุกคนที่เราเกิดมาเนี่ยมีมีบาปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ได้บอกว่า อยู่ในการขาดทุนแต่นี้ถ้าทำไงไม่ให้เราขาดทุนเนี่ย
ค่ะอ่าทำไงให้กำไรคะอาจารย์
กุรอานก็บอกต่อไปอีก
ค่ะ
คือผู้ซึ่งที่ มีอีหม่านศรัทธาเชื่อมั่นต่อพระผู้เป็นเจ้านี่ข้อหนึ่งนะฮะข้อที่สองคือผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการศาสนาอิสลามคือที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็คือ มีการตักเตือนกันในเรื่องคุณธรรมทางศาสนา
ค่ะ
และสุดท้ายข้อที่สี่คือต้องมีความอดทนอดกลั้น เพราะว่าการที่เราจะเชิญชวนให้คนทำความดีและเว้นความชั่วเนี่ยเป็นภาระที่หนัก
อืม
แต่พระพุทธเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าถ้าเรามีความอดทนเป็นผู้เชิญชวนคนสู่การทำความดีและยับยั้งความชั่วเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ขาดทุน
ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆว่าในกรอบของศาสนาอิสลามความศรัทธาความเชื่อเนี่ยก็ย้ำในเรื่องการที่ชักชวนนะคะให้ทุกคนปฏิบัติดีทำดี กันอยู่แล้วนะคะและเชื่อว่าในทุกศาสนาที่เราอยู่ด้วยกันสอนแบบนี้หมดแต่ในทางปฏิบัติในทางที่ที่ในชีวิตจริงในชีวิตปัจจุบัน ก็ยังมีอีกหลายๆคนคือก็ยังปฏิบัติไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่า
ครับเห็นด้วย
ค่ะ
แน่ๆเลยนะครับ ก็
อืม
อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วว่า เมื่อมนุษย์เริ่มแรกเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็เหมือนกับกิ่งไม้
ค่ะ
ผูกพันอยู่กับต้นของมัน
ค่ะ
แต่หลังจากที่กิ่งเนี่ยมัน ออกจากต้นถูกตัดออกจากต้น
ค่ะ
กิ่งนั้นมันก็ไม่มีแรงไม่มีกำลัง
อืมค่ะ
ที่จะรักษาความสด
ค่ะ
หรือว่าทำให้มันเกิดผลได้
ค่ะอาจารย์
เพราะกิ่งมันเกิดผลเองไม่ได้มันจะต้องติดอยู่กับ
อ่า ติดกับต้น
กับต้น
ค่ะ
หลักของคริสเตียนอันนี้ถือว่าเป็นความรู้กันแล้วกันอันนั้นเป็นความแตกต่างในในในแต่ละศาสนาก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่แลกเปลี่ยน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทัศนคติในทางความเชื่อ
ค่ะอาจารย์
หลักของคริสเตียนก็ยึดอย่างนี้ว่า คนเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากข้างในก่อน
อืม
คือธรรมชาติข้างในก็เหมือนกับ ธรรมชาติของ ของแมว แมวเนี่ยชอบสะอาด
ค่ะ
แต่นั้นเมื่อมันชอบสะอาด
อ่า
มันก็ดูแลตัวของมันเพราะธรรมชาติข้างในมัน มันสะอาด
มันสะอาดอ่ามันก็จะทำความสะอาดตัวเองตลอดเวลา
ดังนั้น มันทำสะอาดตัวเองตลอดเวลามันขึ้นอยู่กับธรรมชาติข้างในดังนั้นหลักของคริสเตียนถือว่าเมื่อคนเราตัดออกจากพระเจ้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ตัดจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้คนนั้นสามารถประพฤติดีได้คือว่า เราเห็นพ้องต้องกันว่าต้องทำดีแต่กระบวนการที่จะนำไปสู่จุดหมายปลายทางอันนั้นอาจจะมีความ
ค่ะ
คิดที่มีความแปลกแยก
อืม
กันบ้าง
ค่ะอาจารย์
คือของหลักของคริสเตียนก็สอนว่า จำเป็นที่เราใช้ศัพท์คำนี้คือภาษาศาสนาคือว่าต้องเกิดใหม่
ต้องเกิดใหม่
มาเกิดทางใจอ่ะต้องเกิดใหม่
อืมค่ะ
ต้องมีธรรมชาติใหม่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าธรรมชาติใหม่เนี่ย ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเจ้า
ค่ะ
ที่รักความบริสุทธิ์รักความชอบธรรม
ค่ะ
ถ้าไม่มีธรรมชาติอันนี้
ค่ะ
อยู่ข้างในจะสอนดีก็ทำดีไม่ได้เพราะว่ามันฝืน
อืม ค่ะ อ่ามันจะฝืนใจอีก
ฝืนธรรมชาติ
ฝืนธรรมชาติในใจเขาอืม
ฉะนั้นหลักของคริสเตียนเราจึงบอกว่าเราจะต้องพึ่งอาศัยพระผู้เป็นเจ้าที่เราจะหมั่นที่จะอ่านพระคัมภีร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปโบสถ์
ค่ะ
สามัคคีธรรม
ค่ะ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อที่จะส่งเสริม
ค่ะ
จิตใจใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ย
อืม
ให้ได้รับการพัฒนาขึ้น การเติบโตเป็นกระบวนการ
ค่ะ
ไม่มีปาฏิหาริย์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นะคะอันนี้เป็นในทางปฏิบัติได้เลยนะคะชัดเจนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะคะอาจารย์ยังไม่หมดเวลาแต่ว่าช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ